สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้ แอดจะได้มาเปิด เตาให้เบิ่งนะครับ เบิ่งถ่านนะครับ ว่าจะเป็นรูปร่างแบบใดนะครับ แล้วก็ จะนำ ผลงานที่ว่าแอดเคยลงคลิปไปก็คือ เทถังนะครับ ว่าให้เทแบบใดจังซี่นะครับ จะได้สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามื้อนี้มีถ่านนะครับ แล้วก็จะได้รับความรู้นะครับ แอดที่เอาไม้มาไว้แบบนี้ก็เป็นการดับเตาให้มันเย็นลง ดีขึ้นนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี นำไปใส่นะครับ เวลาเฮา เผาถ่านเสร็จแล้วนะครับไล่แก๊สอีหยังเสร็จแล้วปิดเตาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟในนี่บ่มีเปลวเทียนเปลวหยังนะครับ เฮาก็นำไม้สดนะครับ มา มาดับได้นะครับ ก็คือเอามาวางไว้แบบนี้นะครับ แต่ก็มันมาเบิ่งแน่เป็นพักๆนะครับ เป็นช่วงๆนะครับย่านมันไหม้ไฟขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันร้อนจัด แต่ว่าแอดเฮ็ดแต่ละครั้งบ่บ่ไหม้นะครับ เพราะว่า เตามันได้ดับสนิทแล้วนะครับ แต่ว่า ฝาเตายังร้อนมากๆเลยนะครับ เฮาก็ได้ประโยชน์ความร้อนส่วนนี้นะครับ มาดับเตาด้วยไม้สดนะครับ เฮาก็จะได้ไม้แห้ง ไว้เผาถ่านอีกนะครับ ครับเป็นยังไงครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ถือว่าได้หลายนะครับนี่นะครับถ่านยุบลงบ่หลายนะครับ เลยเลยเส้นแรกมาแสดงว่าการอัดฟืน เป็นที่น่าพอใจนะครับ ครับ เดี๋ยวแอดจะเก็บถ่านในชั้นแรกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเบิ่งวิธีการเทถังนะครับ แล้วก็เบิ่งว่า ถ่านในถังเนี่ยไหม้เบิดบ่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวแอดจะเก็บถ่านใส่สักกระสอบนะครับ ถ่านก็จะเหลือประมาณกระสอบกว่านะครับ นะครับ ครับแอดจะให้ถ่านนะครับ นี่ครับ นะครับ ได้สองแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็ มาเบิ่งวิธีการเทถ่านนะครับ ได้สามกระสอบนะครับ เห็นบ่ มีแต่ถ่านก้อนใหญ่ๆดีขนาดเลยครับ ครับ ก็ลองนำวิธีต่างๆที่ว่าแอดเคยสอนเคยบอกนะครับ เฮ็ดจั่งใดให้ได้สามกระสอบนะครับ แล้วก็ วิธีการเทการหยังก็ได้ผลนะครับ มื้อนี้แอดฟ้าวนะครับ เพราะว่าลูกค้าเร่งมาแล้วนะครับ ให้เอาถ่านไปส่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ